น้อยหิวข้าวอยากกินต้มไก่ต้มไก่ครับนี่ เกลือ ขามเปียก ขมิ้น นี่ชู ลงไป ครับวันนี้จะมาต้มยำปีกไก่ครับ นะสับเป็นชิ้นครับ เดือดแล้วใส่ไก่ไว้ครับ เออ ไปครับเพื่อนๆฝาหม้อสู้ชีวิต มากเลยสภาพยับเยิน ครับขาตะไคร้ห่อลงไปขาตะไคร้ ไคร้ลงไป หัวหอมลงไป ช้อนฟองหน่อยฟองเยอะ
ไปพร้อมเสิร์ฟครับ
นะครับเพื่อนๆต้มไก่ครับข้าวสวยครับนี่ครับต้มปีกไก่ครับเพื่อนๆนะ นี่ครับแซ่บๆเลย นะครับ ทานเพื่อน จิ้มแจ่วเปรี้ยวๆครับ นะครับเพื่อนนี่ฮะ สาวน้อยชิมครับเนี่ย สน้ำจวดร้อนๆเลยขโมยปีกก่อนครับนน จวดมาครับกินข้าวครับนน สาวน้อยหิวข้าวอยากกินต้มไก่ต้มไก่ครับนี่ ร้อนครับ มาครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับนี่ อร่อยอร่อยครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันครับ